สวนดอกไม้บนดอยม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปชมความงาม หลังสิ้นสุดฤดูฝน อุณหภูมิในพื้นที่เริ่มลดลง โดยฤดูการท่องเที่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวบนดอยแห่งนี้วันละหลายพันคน ผู้นำหมู่บ้านม่อนแจ่มระบุว่า ปีนี้ชาวบ้านในพื้นที่จึงเตรียมความพร้อมทั้งที่พักและสถานที่ท่องเที่ยวหลายรูปแบบ อาทิ สวนดอกไม้ ฟาร์มแกะ นอกจากนั้นยังมีการเตรียมแผนรองรับขยะที่เพิ่มขึ้น พร้อมกับจัดการจราจร และดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว เนื่องจากปีนี้รัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยเฉพาะโครงการแอวเหนือคนละครึ่ง ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต่างมีความหวัง แต่สิทธิการใช้ที่มีเพียง หนึ่งหมื่น สิทธิ์อาจจะช่วยได้ไม่มากนัก จึงอยากให้รัฐบาลเพิ่มจำนวนสิทธิ์ให้มากกว่านี้
น่าจะมีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจทางเหนือเนี่ย ถือว่าน้อยมากนะครับความจริงอ่ะอยากจะให้เพิ่มจำนวนคนแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยจำนวนเงินต่อหัวเนี่ยไม่ไม่ไม่เพิ่มหรือว่าเพิ่มก็ได้แต่ว่า มีสิทธิ์เนี่ยต้องเพิ่มจำนวนคนขึ้นมา ใช่
คนถึงจะมาเที่ยวเยอะ
คนถึงจะมามามาเที่ยวเยอะนะครับ
อุปนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ ระบุว่าทั้งประชาชน ผู้ประกอบการและแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่มีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว จึงอยากให้ภาครัฐเร่งประชาสัมพันธ์และดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวให้มากขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาภาพความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมยังคงมีผลต่อการตัดสินใจของนักท่องเที่ยว และมีการยกเลิกการเดินทางเป็นจำนวนมาก และนอกจากโครงการแอวเหนือคนละครึ่งที่กำลังดำเนินการแล้ว ควรมีการดำเนินการเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟ ค่าครองชีพ ตลอดจนช่วยเหลือด้านแหล่งทุน เนื่องจากที่ผ่านมานอกจากประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดแล้ว ยังถูกน้ำท่วมซ้ำเติมอีกด้วย
จะเป็นการลดค่าน้ำค่าไฟ ช่วยเรื่องของ finance ลดเรื่องของ ธนาคารหรือการเป็นหนี้ต่างๆอาจชะลอให้เขาพอเริ่มตั้งไข่ได้อีกรอบหนึ่งในช่วงธันวาเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยยังมีกำลังใจต่อสู้ต่อเพราะว่าช่วงน้ำท่วมมาเนี่ยมันคนไหนไม่โดนน้ำท่วมแต่มันก็กระทบในเรื่องของนักเที่ยวเพราะนักเที่ยวไม่ได้มาคิดว่าท่วมทั้งเชียงใหม่เนี่ยก็มีการยกเลิกค่อนข้างเยอะแม้แต่ต่างชาติเองก็ดูข่าวก็ยกเลิกไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาดู แต่ละจุดจุดต่างๆล่อแหลมต่างๆว่าเอ๊ะผู้ประกอบการ โดนอะไรบ้างแล้วก็อาจจะต้องช่วยเยียวยาฟื้นฟูในส่วนนี้
นอกจากความพร้อมด้านสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว การเตรียมพร้อมรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวตามเส้นทาง และสถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องดำเนินการ ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่เข้มงวดดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่
การที่ให้ท่องเที่ยวที่ที่มาอยู่ในเชียงใหม่เนี่ยปลอดภัย อันนี้ผมว่า เป็นส่วนหลักในการดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยมามาเที่ยวในภาคเหนือของเรา แล้วก็ในส่วนของของการเดินทางนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะประชุมว่าว่าในส่วนการอำนวยความสะดวกนะครับ ช่วงหน้าหนาวคนก็ต้องมาเที่ยวภาคเหนือนะครับ ตามเส้นทางเลยตั้งแต่ลำปางขึ้นมาจนกระทั่งถึงแหล่งท่องเที่ยวสูงสุดที่จังหวัดเชียงราย ก็จะต้องจัดกำลังจราจรเนี่ยเสริมการปฏิบัตินะครับ มากขึ้นกว่าปกติ
โครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งเป็นมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายการท่องเที่ยว ซึ่งจะสอดคล้องกับเทศกาลท่องเที่ยวที่สำคัญของภาคเหนือ อาทิลอยกระทงและงานเทศกาลต่างๆในฤดูหนาว โดยการให้สิทธิประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์ ตั้งเกณฑ์การใช้จ่ายไว้ แปดร้อย บาท รัฐบาลออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่ง โดยสามารถใช้จ่ายท่องเที่ยว อาทิโรงแรม ที่พัก ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และกิจกรรมในแหล่งท่องเที่ยว โดยจะเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ สมครานเครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน